สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาไอ้นี่นะครับผม ผมจะมาแจก add-on นะครับผม add-on เอ่อความสามารถของม็อบต่างๆนะครับผม โอเคนะครับผมก็ก็ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ค่อยลงคลิปเลยนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีคลิปอะไรให้ทำนะครับ ก็ถ้าคุณผู้ชมมีอะไรคลิปอะไรให้ผมทำเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ เพราะว่าผมไม่มีคลิปอะไรให้ทำเลยนะครับผมก็ ตอนนี้ก็ผู้ติดตามก็มีร้อยสามสิบคนแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามผมมา ผมทำมาผม ความฝันผมนะผมอยากเป็นยูทูบเบอร์ที่ดังมากเลยนะครับ ก็ นะโอเคครับผมวันนี้ผมจะมาแจก add-on นะครับผมโอเคครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปดูอย่างแรกกันเลยนะครับ มา ก่อนอื่นนะครับผมเราก็ต้องมาดูชิ้นส่วนแรกกันก่อนนะครับ มันก็คือชิ้นส่วนแรกแบบนี้นะครับ มันมันเอาทำไปละ มันมันเอาทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมมันเอาไปทำอะไรไม่รู้นะครับ นะก็เนี่ยผมทำแล้วนะ นี่นะครับ มันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ผม ผมทำแล้วเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมมันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ผม ผม ผมคิดว่าอย่างหนึ่งนะครับ มันสามารถเอาไปไอ้ craft ไอ้พวกไอ้ skill ของม็อบได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับ มันน่าจะเอาไป craft skill ของม็อบได้นะครับทับ G A M E M O D E โอเค game mode ศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับเอา นี่นะครับ แล้วก็กดเปิดตรงนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ เราสามารถ craft ได้จริง ๆ ด้วยนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ต้อง craft ประมาณนี้นะครับผม นี่นะฮะเออนี่ประมาณนี้เลยนะครับผม Enderman ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ต้องใช้นะ ก็คือสรุปก็คือไอ้พวกนี้นะครับผมมันก็ต้องใช้ไอ้มันคือการ craft นะครับผมไอ้พวกนี้นะครับ มันเอามันเอาไว้ craft นะครับผมก็คือถ้าเราอยากได้อะไรนะครับ เราก็กดมาที่โต๊ะ craft นะครับ แล้วก็กดเปิดตรงนี้นะครับผม เอ้ยไม่ใช่สิ เออกด กดปิดตรงนี้นะครับ กดปิดนะครับผม ก็จะมันก็จะมีให้สีแดงหมดเลยนะครับผม นี่เราก็จะดูวิธีการ craft ได้นะครับ แต่บางอันมันก็จะไม่มีวิธีการ craft นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามัน craft ยังไงมันอะไรยังไงก็ไม่รู้นะครับผม โอเคก็จะเป็นแร่สีม่วงนะครับผมอันนี้นะครับดีนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็มีแร่สีเขียว แร่สีฟ้าเป็นแร่ diamond นะครับผมแล้วก็แร่สีน้ำเงินนะครับ ก็แร่สีเทาๆดำๆนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมคุณผู้ชมนะ นี่นะครับ ก็นะครับ อืม มาเดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้หน่อยดีกว่า โอเคครับทุกคนผมถ่ายรูปไปแล้วนะครับ ก็มา โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับผมผมจะพาไปดูอย่างละสองอันนะครับ อันแรกก็คือแท่งเบสนะครับ โอ้ยใครส่งอะไรมาวะละ โอ้ด่วนอะไรเนี่ย โอเคนะครับ ก็คือแท่งเบสนะครับ ผมก็คือเอ่อ พอเราถือแล้วเราถ้าเราชี้ไปทางไหนนะครับ แล้วเรากดค้างนะครับ มันก็จะยิงไอ้นี่ให้นะครับ แล้วก็ระเบิดนะครับ ผมโอ้ดูดิ โอ้เป็นไงคุณผู้ชมโคตรเท่เลยนะครับ มันก็จะเป็นความสามารถของเอ่อม็อบนะครับผม แต่จริงแล้วเบสมันยิงไฟนะ มันไม่ได้ยิงแบบนี้นะครับ เบสมันยิงลูกไฟนะครับ โอ้ไปกดเอือ นะครับ นี่ ขอดับไฟก่อนแป๊บ ปึ๊บ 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 ต้องการอีกสองอันเจ้าไก่น้อยหวัดดี นี่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับทุกคน ก็ดีนะครับ เอ้ย เดี๋ยว ปึ๊บ ขอติดก่อนอาชีพอาเชฟ โอเคนะครับ ทุกคน ตอนนี้เราก็มีไอ้นี่แล้วนะครับ ผู้ทดลองนะครับ ก็คือแบบนี่นะครับ ผมผมจะลองยิงนะ ปุ่ม ถ้ายิงโดนตัวแกะเลยมันจะไม่ระเบิดนะครับ หรือว่าถ้ายิงโดนตัวอะไรเลยมันจะไม่ระเบิดนะครับ นี่นี่แต่ถ้ายิงไม่โดนนะครับ มันก็จะระเบิดแบบนี้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นการทำลายล้างที่ดีนะ โอ้ my god ระเบิดตุ่มอุ้ย แกะตายยากจังวะ นี่แน่ นี่แน่ นี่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 แตกซะ เจ้าแกะน้อยนะ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นไก่นะครับผม ถ้าเราถือแล้วเราจะมีความสามารถวิ่งเร็วนะครับ นี่นะครับ แต่เราถ้าผมไม่รู้นะครับ ว่าเวลาตกลงไปเราจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมลองขุดบล็อกนะครับ แล้วก็ต่อขึ้นไปสูงๆนะครับ แล้วเราก็ถือไก่นะครับ ว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ โอเคทุกคน นี่เราจะไอ้นี่นะครับผม โอเคเราจะขุดก่อนนะครับ โอเคครับผม ประมาณเท่านี้ก็พอนะครับ สอง สาม สี่ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองถือดูนะครับ อุ้ยเจ็บ โอ้โห โคตรเจ็บเลยนะ แปลว่ามัน chicken chicken โกหกว่า กระโปก ถ้าเรากด ถ้าเรากดค้างก็ไม่มีอะไรนะครับ แกเต็มตัวตายซะ นี่แน่ ยิงทีเดียวไม่ตาย สองทีน่าจะตาย เออเอ้ยสองทีไม่ตาย แปลว่ามันเบามากเลยนะครับ แต่ว่าเวลามันระเบิดนะมันจะแรงนะครับผม แตก โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปกันเลยนะครับผม โอเค ไป มาดูกัน ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผม อุ๊ย อะไรเนี่ย เมฆเหรอครับ เออ ไม่รู้ดิ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับผม แต่ทำ แต่พอเราถือแล้วมันจะทำให้ตัวเราลอยขึ้นนะครับผม เอ้ย เกือบ ถึง อืม อืม ดีเวลาจะลงก็ โอ้โห โคตรเจ็บ เฮ้อ my god โอ้ my god โคตรเจ็บ หืม อะไรวะเนี่ย โอ้ ลงนิดเดียวแม่งโคตรเจ็บเลยนะ เออ เฮือแตก โอเคผมตาย ไอ้นี่มันแรงมากเลย เนี่ยผมแค่บินนิดเดียวนะ มันตกลงมา เฮือ เอ้ย เดี๋ยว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 เนี่ยบินนิดเดียวเนี่ย บินอย่างเงี้ย โอ้โห โคตรเจ็บ ผมจะลองบินสูงนะ แล้วก็ลองปล่อยลงมานะครับ อือเว้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ ดูดิแค่นี้โคตรเจ็บเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หายไปเลย เจ้าโง่ หายไปแล้ว เฮ้ย หายไปยัง โห เห็นต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ ว่ามันหายนะครับ ต่อไปก็จะเป็น creeper นะครับผม มา เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ หรือว่ามันจะระเบิดแล้วเราก็ตาย ไม่รู้นะครับ มา เดี๋ยวเราลองกดค้างนะครับ อุ้ย ยิงระเบิด โอ้โห ปุ๊บ โห ระเบิดโคตรแรง โคตรแรงนะครับผม บอกเลย creeper โคตรแรงนะครับ ระเบิดอย่างใหญ่นะผม มา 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 มาดี มาดี พุ่งแตก มาดี อยาก ใครอยากโดนบ้าง มาดี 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 นี่ creeper ระเบิด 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 อู้ แหลก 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 โอ้ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีแค่นี้ หยอก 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 มันมีอีก มันมีอีก เออ นะครับผม มาเดี๋ยวเราไปดู โอ้ แหลก แล้วเราไปดูอันต่อไปกันเลยนะครับผม โอเค ไป โอเคนะครับ คุณผู้ชมอย่างต่อไปก็จะเป็นตัวอะไรไม่รู้นะครับ Enderman นะครับผม มาลงกดค้างนะครับ มันก็จะคือถ้าเราชี้ลูกศรไปตรงไหนแล้วเรากดค้างมันก็จะวาร์ปไปตรงนั้นอะเห็นไหม เออ ประมาณตรงนั้นละกัน อ๋อ ก็คือมันจะวาร์ปแค่นิดเดียวนะครับผม แล้วก็ โอ้ เจ็บ โอ้ โคตรเจ็บ โอ้ เจ็บเกิน มาลองดิ โอ้ เดี๋ยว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  มา โอ้ ไม่ ไม่เล่นแล้วอันนี้ ก็คือมันคือการวาร์ปนะครับ แต่เราต้องเสียเลือดไปนะครับผม ก็คือไม่คุ้มนะครับ อันนี้คือไม่ดีนะครับ ถ้าเราลอง คือแตก ไม่กอด Enderman นายทำกับฉันอย่างนี้ได้ไง เอาหาย อันนี้ เราก็จะเป็นไอตัวนี้นะครับ ตัวอะไรไม่รู้นะครับ โกเลมนะครับผม เอ้ยใช่เหรอ อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่ละ เบด หู โอ้ my god อะไรวะเนี่ย ทำไมมันร้ายแรงขนาดนี้ ก็คือ โคตรแรง โอ้แหลกเลย ผู้ชมผมต้องเปลี่ยนเซิร์ฟเลยไหมเนี่ยโอ้โห โคตรแหลกนะครับก็คือ ถ้าเรายิงในตัวนั้นไปหนึ่งครั้งนะครับก็คือเท่ากับ creeper ระเบิดสามสี่ห้าครั้งเลยนะครับ โคตรแรงนะผมโอ้ไปดูตัวอื่นดีกว่านะครับ โอ้โหไปผมจะเอาสักสองตัวแล้วกัน โอเคต่อไปก็จะเป็นตัวหัวใจนะครับกดค้างกดค้างก็ไม่มีอะไรนะครับเพิ่มหัวใจให้เราอย่างเดียวนะครับแต่ก็จะเป็นโกเลมนะครับก็คือ ก็คือแข็งแกร่งแล้วก็ หัวใจเยอะนะครับก็คือต่อยต่อยต่อยแรงไหมลองดิ แรงไหมเอ่ย เอาต่อยไม่ได้นะครับผมต่อยไม่ได้สรุปคือต่อยไม่ได้นะครับ ก็คือโกเลมถ้ามันถ้าเราถือปุ๊บแล้วมันมีค่าตีแรงขึ้นมาด้วยนะอือหือผมนี่ชอบเลย เกียบคนปะ แล้วเราถือนี่นี่โอเค โอเคครับผมก็ต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะครับกล้วยนะแล้วก็มีตัวอะไรสีฟ้าๆไม่รู้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรอ๋อปลาหมึกหรือเปล่า ปลาหมึกนะครับมั้งก็สามารถหายใจใต้น้ำได้นะครับถ้าเราถืออันนี้แล้วก็เลือดเพิ่มมาหนึ่งหัวใจนะครับแล้วก็เป็นกล้วยอันนี้ก็น่าจะระเบิดมั้ง เอ้ยไม่ใช่ เฮ้ยหรือว่าระเบิดวะแต่มันแรงอะ ไม่ระเบิดนะครับผม แต่มันแรงนะครับ ดีเดะดีเดะกล้วยปลากล้วยปลาปลากล้วยไป โคตรแรงเลยปลากล้วย เคยเห็นเปล่ากล้วยฆ่ากล้วยฆ่าสัตว์อะ กล้วยทำไมนายทำบาปขนาดนี้โหโคตรแรงนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นตัวอันนี้นะครับสลามกับแกะนะครับผม โอเคนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นโดดสูงนะครับแล้วก็กันไฟนะครับสลามไฟนะครับต่อไปก็จะเป็นแกะนะครับ อะไรอ่ะ อ๋อถ้าเราเอาแกะมาแล้วก็กดค้างนะครับเราก็จะได้ขนแกะมาหูดีว่ะโอเคต่อไปนะครับสำหรับใครที่เล่นเอาชีวิตรอดนะแล้วก็ใช้อะแบบตอนนั้นยังขาดแคลนขนแกะแล้วมีไอ้แกะตัวนั้นอยู่อะแล้วกดไปปุ๊บแล้วเราก็ได้สิบขนแกะเลยโคตรคุ้มนะครับผมต่อไปก็จะเป็นสลามสีเหลืองนะครับ เดี๋ยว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  what อ๋อ ตอนนี้ผมเป็นแกะนะครับ ก็คือเราสามารถปั๊มได้เรื่อยๆเลยนะครับผม เนาะ เฮ้ย เท่ว่ะ เออเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ ทำไมดูผมผมดิ ผมของผมมันหายไปไหน ดูดูตรงผมนะ ดูพอผมจะเอาอันนี้ออกปุ๊บ ขึ้นมาเลย โอ้โห โคตรโหด แต่มันก็จะเป็นสลามนะครับ ก็จะกระโดดสูงนะครับผม กดค้างก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวโล่นะครับ แล้วก็เพิ่มโล่ให้เรานะครับ แค่นี้นะครับ โอเค อย่างต่อไปนะครับผม ต่อไปก็จะคุณผู้ชมก็น่าจะรู้นะครับ ก็ยิงได้นะครับผม ก็จะเป็นยิงหิมะนะครับ ก็จะไม่ค่อยแรงมากมั้ง หรือว่าพอมาอยู่กับตัวนี้แล้วมันจะแรง ไม่รู้นะครับ โอ้ ไปไหน โอเคนะครับ ก็นะ โอ้ดูดิ เต็มเลย โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าคุณ ถ้าอยากให้เพื่อนดูก็อย่าลืมกดแชร์ ถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดติดตาม ถ้าคุณอยากดูคลิปผมไวๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ นะ โอ้ ดีนะผมเป็นก้อนเลยนะครับ มันก็จะเป็นสลาม แต่ว่าผมว่าแกะดีมากเลยนะครับผม พอเราใส่ปุ๊บโอ้โหได้ขนแกะดีเยอะเลยนะครับผม นี่นะครับ สำหรับใครที่เล่นเอาชีวิตรอดแล้วมีตัวนี้นะ แล้วขนขนแกะขาดแคลนนะครับ นี่ก็จะ อุ้ย ผมลองไอ้นี่ดิ ลองแบบให้หมดทุกตัวเลยไป อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตัวนี้ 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 โอเค มีตัวไหนอีก เอามาดิ โอ้โห ดูดิ ผมกลายเป็นตัวอะไรไม่รู้ โอ้โห ดูดิ พลังเยอะมากเลย ไม่มีใครฆ่าผมได้ เฮ้เฮ้เฮ้โดดสูงด้วย ชึบ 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 เออ พลังหมดนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมขอไปก่อนละครับ บ๊ายบาย ผมอาจจะไม่ได้ตัดต่อคลิปนี้นะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้ทำหน้าปกคลิปนี้นะครับ ก็ ก็ผมขี้เกียจนะ เออ ค่อยเอาไปทำคลิปหลังนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ผมขอไปก่อนละครับ บ๊ายบาย